กันชนนะครับพวกนี้ติดตั้งให้ครบนะครับ งานพับเก็บขอบสวยๆแบบนี้นะครับให้นะครับ พับเก็บขอบเนียนๆนะครับ ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ติดตั้งให้นะครับ รวมอยู่ในเซ็ตแล้วนะครับ กระจกมองข้างของลูกค้าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้นะครับ หน้าจอนะครับติดตั้งให้นะครับ ใช้ฟิล์มเป็นสูญญากาศนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำในการติดตั้ง control พวงมาลัยตรงนี้ติดตั้งให้ครบนะครับ สวัสดีครับ ผมโอมนะครับจาก Watch Out X 565 นะครับ วันนี้ผมเตรียมส่งรถอีกคันนึงนะครับ BMW 320D นะครับ เข้ารับบริการติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะครับ ทางเรานะครับใช้ฟิล์มเป็นเกรด TPU นะครับ เกรดพรีเมียมนะครับ รับประกัน 5 ปีเต็มนะฮะ ตัดด้วยระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เต็มระบบนะครับ ส่วนที่ติดตั้งทั้งหมดนะครับ ผมติดตั้งภายนอกให้ทุกชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วดำต่างๆนะครับ ทุกชิ้นพับเก็บขอบให้หมดนะครับ รวมถึงภายในฟิล์มใสกันรอยภายในเราติดให้ครบนะครับ ตัวนี้มีแถมอยู่ในเซ็ตนะครับ ลูกค้าไม่ต้องชำระเพิ่มเลยนะครับ ลองมาดูงานติดตั้งกันนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งให้นะครับ พับเก็บขอบทุกจุดนะครับ กันชนนะครับ พวกนี้ติดตั้งให้ครบนะครับ งานพับเก็บขอบสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับคิ้วดำต่างๆนะครับ เสา piano black ตัวนี้ผมติดตั้งให้หมดนะครับ มีแบบตรงรุ่นนะครับ ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ติดตั้งให้นะครับ รวมอยู่ในเซ็ตแล้วนะครับ งานพับเก็บขอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใต้ฝากระโปรงพวกนี้นะครับ ตัวนี้เราพับเก็บขอบให้หมดนะครับ diffuser ท้ายที่เป็นสีดำนะครับ ติดตั้งให้นะครับ ครบทุกชิ้นนะครับ งานติดตั้งโลโก้ครับสวยงามนะครับ จะไม่เห็นขอบฟิล์มนะครับ นี่ลองดูได้นะครับ โอเคนะครับ รวมถึง กระจกมองข้างของลูกค้าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้นะครับ ภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็น trim ต่างๆ สีเงิน มือเปิดประตูนะครับ ตรงนี้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้ หน้าจอนะครับ ติดตั้งให้นะครับ ใช้ฟิล์มเป็นสูญญากาศนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำในการติดตั้ง control พวงมาลัยตรงนี้ติดตั้งให้ครบนะครับ เก๊ะกลางนะครับ ติดตั้งให้ trim คอนโซลนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเพดานนะครับ ก็ติดตั้งให้นี่ ตรงนี้มีฟิล์มใสกันรอยหมดนะครับ ก็คือ protect ทุกชิ้นนะครับ scuff plate ครับ ติดตั้งให้นะครับ ชายบันไดตรงนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือครบทุกจุดนะครับ โอเคนะครับ สวยงามครับ ลูกค้าดูได้ โอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งฟิล์มใสกันรอย สวยๆ เนียนๆ แบบนี้นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ Watch Out X 565 นะครับ หรือปรึกษาฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ โอเค แล้วพบกันนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรให้ดู เดี๋ยวมาติดตามกัน ขอบคุณนะครับ